สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ นั่งคุยนั่งเว้ากันนะคะพี่น้องเนาะ พี่น้อง พี่น้องถ้าสิฝากกดติดตามช่องแม่ครัวบ้านนอกนะพี่น้อง ให้พี่น้องพิมพ์คำว่า หนูพร ศรีสง่าเนาะค่ะ ช่องเนาะค่ะ ช่องแล้วก็วรรค แล้วก็หนูพร ศรีสง่า แล้วก็ไปวรรคอีกว่าแม่ครัวบ้านนอกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะที่ติดตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ดผัดผักบุ้งเนาะค่ะพี่น้อง นี่ ผัดผักบุ้ง โอ้ย เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ผักบุ้งเนาะ แม่ครัวบ้านนอก ผักบุ้งไทยเฮาเนาะ สิผัดกะปิเนาะ ผัดผักบุ้งกะปิเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิผัดผักบุ้งนะคะ นี่เฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อย ซอยไว้แล้วนะคะพี่น้อง แช่น้ำให้มันกรอบๆ จักหน่อย เห็นแต่ปากมับๆ เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปพี่น้องไปเฮ็ดนำกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องเริ่มผัดแล้วนะคะนะ ใส่น้ำมันไปก่อนนะคะพี่น้อง นี่ ใส่น้ำมันไปหน่อยนึง ใส่กระเทียมนะคะพี่น้อง ใส่กระเทียมหอมๆ นะคะพี่น้อง เจียวหอมๆ นะคะพี่น้อง เจียวกระเทียมให้หอมๆ เลยค่ะ ใส่กะปินะคะพี่น้อง ใส่กะปิ ใส่น้ำลงไปจักหน่อย ใส่น้ำพี่น้องเนาะ ใส่น้ำไปจักหน่อยนะคะ พริกมันละลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าบ่ใส่น้ำกะปิมันก็สิบ่ละลายพี่น้อง สิบ่ละลายแนวนี้นะคะเนาะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่บ่หลายนะคะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่รสดีค่ะพี่น้อง แล้วแนวแซ่บหน่อย ตาลเนาะ ดังวุ่นๆ เลยเนาะค่ะพี่น้อง หอมมาเลยค่ะพี่น้อง เป็นสีเนาะ ใส่ กุ้งไปเลย บ่ขนาดไหน กรอบเลยค่ะพี่น้อง แช่น้ำซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แช่น้ำซะก่อน พอแช่น้ำแล้วมันสิ มันบ่กรอบค่ะพี่น้อง แช่น้ำแล้วมาผัด กรอบนะคะ เสร็จไปแล้วค่ะพี่น้อง มีน้ำคลุกคลิกเนาะค่ะ ยามเฮากินข้าวเนาะ เอาไปกินกับข้าวมันก็สิแบบแซ่บนะคะพี่น้อง นี่กรอบดีดีพี่น้อง อร่อยเลยพี่น้อง ผัดผักบุ้ง แล้วก็เนาะ ตักใส่จาน ปิดแก๊สไปเลยนะคะพี่น้อง จานตัวพี่น้อง มีน้ำคลุกคลิกนะคะพี่น้อง เอาไปน้ำคลุก น้ำมาไว้คลุกข้าวนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าใครอยากผัดแห้งก็ได้นะคะเด้อ แต่ว่าสำหรับแม่ครัวบ้านนอกอะ แนวนี้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เอาปิดก่อนพี่น้อง หนวกหูดังอยู่วุ่นๆ อยู่นะคะ เนี่ย ผัดผักบุ้ง ผัดกะปินะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง แซ่บเป็นตาหน่าย <laughs> เนาะค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปลี่ยนเด้อค่ะพี่น้อง เป็น ถ้าพี่น้องสิเข้ามาเบิ่งแม่ครัวบ้านนอกนะคะ พี่น้องเขียนคำว่า ช่องหนูพร ศรีสง่าเนาะค่ะ แล้วก็วรรคเนาะค่ะ เขียนว่าช่องแล้วก็วรรคนะคะ แล้วก็ไปว่าหนูพร ศรีสง่า ช่องหนูพร ศรีสง่า แล้วก็วรรค แล้วก็แม่ครัวบ้านนอกค่ะ อาจสิยาวหน่อยจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บาดนี้บัดเฮาเขียนแล้ว เขียนเรียบร้อยแล้ว พิมพ์เข้าไปแล้วเนาะค่ะ เขาสิขึ้นว่าแม่ครัวบ้านนอก คำว่าหนูพรบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะ กดลงไปเลยค่ะพี่น้อง กดลงไปเลยเนาะค่ะ กดคำว่าแม่ครัวบ้านนอก มันก็สิขึ้นเทิงหนูพร นี่นะ พอดีละค่ะ เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ